วันนี้ยายน้อยจะพาเพื่อนๆเข้าป่านะคะ ไม่ได้ไปหาเห็ดนะคะ แต่ว่าจะพาไปหาหน่อไม้กิมซุงค่ะ เห็นไหมคะนู่นไกลๆนั่นค่ะ หน่อไม้กิมซุงค่ะ พร้อมยังคะ ไปกับยายน้อยเลยค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ถังและมีดสำหรับตัดนะคะ ไปค่ะ ไปกับยายน้อยเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งหน่อค่ะ ตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ พอกินแล้วค่ะยายน้อยคนเดียวนะคะ ไปดูกออื่นกันต่อเลยค่ะ กอที่สองค่ะ กอที่สองเจ้าของหวงค่ะ มดแดงหวงนี่นะคะ กอที่สองมี กอที่สองมีหนึ่งหน่อ เดี๋ยวให้ดูนะคะ โน่น แล้วก็นี่ค่ะ กอที่สอง เดี๋ยวเราจะเอาหน่อนี้ไปเพียงหน่อเดียวนะคะ พวกนี้เรายังไม่เอาค่ะ แค่นี้ก็พอกินแล้วค่ะ สำหรับยายน้อย ได้หน่อไม้พอแล้ว เราไปหาเครื่อง อย่างอื่น ได้หน่อไม้แล้ว เราก็จะมาเก็บใบยะนางกันเลยนะคะ ใบยะนางของยายน้อยเขาเกิดขึ้นเองกับป่ามะนาวนะคะ ถามว่าทำไมเราต้องมาเก็บใบยะนาง ก็ถ้าแกงหน่อไม้ก็ต้องมาเก็บใบยะนางสิคะ เพราะว่ามันเป็นของคู่กันเนาะ ใบยะนางเขาจะเป็นสมุนไพรรสจืด ซึ่งหน่อไม้จะเป็นอาหารที่มีรส